อาชีพทุกอาชีพศาสตร์ทางลายมือช่วยท่านได้โอ้โหครับ
ช่วยวางแผนไงนะคะ
นะครับแล้วแล้ว
ช่วยวางแผนได้แต่ว่าก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผล
อืม
นะแต่คุณต้องสู้นะ นะคะไม่ใช่ไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาอยากรวยแต่ทำอะไรไม่เป็นอ่ะอย่างนั้นถ้าอยากรวยทำอะไรไม่เป็นแม่มีพ่อแม่มีมรดกไหมปู่ย่าตายายมีถ้ามีก็โอเค
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็เก็บรักษาทรัพย์สมบัติให้อยู่
เออ
ให้ให้อยู่แล้วก็ประหยัดใช้ประหยัดจ่ายนะคะ
ครับ
ก็ต้องมาดูอีกถ้ามีมรดกถ้าไม่รู้จักวางแผนก็ไม่เหลือ
อืม อืม
นะคะแต่ถ้าไม่มีเลยคนเราไม่มีเลยก็รวยได้ นะคะ
อ
ใช่ไหมฮะ
ืม
คนเราเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณเก่งอะไร
ครับ
นะเก่งอะไรเก่งให้ทะลุป้องไปเลย
คนคนนี้พี่พัชนีเจอทีเด็ดแล้ว
ค่ะ
เขานี่นะฮะในมือเนี่ย ไอ้ที่ว่าความอดทนอะไรพวกนี้มี
อ่า
มี แต่ว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนที่คิด คิดมากนะฮะ
อ๋อโอเคค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะว่าคนคนนี้นะฮะเป็นคนที่แบบคิดมุ่มคิดมากคิดอะไรเป็นไงแล้วทีนี้คนแบบนี้นะฮะ
อืม อืม
ทำมาหาพี่พัชนี
อืม
นะครับ พี่พัชนีจะแนะนำเขาอย่างไร
ค่ะ
อ้าวมาละ
มือนี้ถือว่าสวยนะคุณเก่ง
น่านะฮะอืม
นะคะเห็นไหมฮะมีดาวหรือกากบาทที่เนินพฤหัส
อืม
นะคะเป็นคนที่ มีคนรู้จักอะนะ
อ่าใครที่มี
อ่า
มีกากบาทที่เนินพฤหัสนี่นะฮะ
อ่าถ้าต้องประกอบด้วยเนินขว้างได้ยิ่งดีนะคะ
เนินกว้างก็จะยิ่งดีขึ้น
อ่า คนนี้ไม่ได้มีอะไรนะคะคือเส้นสมองยาว
ครับอืม นี่เนี่ยฮะมันหมายถึงอะไรฮะเส้นสมองยาวเนี่ย
นะคะ เส้นสมองยาวและเรียบ
ครับ
เส้นสมองยาวก็คือเป็นคนที่ตัดสินใจช้า
อื
นะคะ
ม
ตัดสินใจช้า นะคะระวังตัวมาก
คิดแล้วคิดอีกคิดนู่นคิดนี่
อ่าคิด ไม่ไม่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่อ่าตัดสินใจช้า
อ๋อตัดสินใจช้าเฉย
อ่านะคะแล้วก็
อืม
เส้นเนี่ยไม่เป็นคลื่นเรียบ
อ๋อ
นะคะอ่าเดี๋ยวพี่จะให้เส้นเป็นคลื่นเส้นสมองเป็นคลื่นอันนี้นะคะเส้นสมองเส้นสมองเป็นเส้นกลางตรงนี้นะคะ อันนี้เส้นชีวิตค่ะ
ครับ
เส้นสมองบางทีเป็นคลื่นเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย นะคะอย่างนี้ถ้าเป็นมือขวาเวลาทำงานก็สนุกสนานไปด้วย
ถึงจะยาว
อ่ายาวไม่เป็นไรนะคะนะคะอ่าคนนี้จะสนุกสนานเฮฮา
ยาวไม่เป็นไรด้วย ครับอ่า
เรียบก็หมายถึงว่า มือซ้ายยังไม่เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเรียบไอ้มันมันตกมาตรงนี้ก็ถือว่ายาวแล้วกัน
ครับ
นะคะเนี่ย
ยาวโอ้โหนี่ยาวเฟ้ยเลย
ตัดหนึ่งตัดสินใจช้า
อืม
สองเป็นคนเครียด
อ๋อ
ง่ายไม่ใช่คนลื่นเริง
อ๋อ
นะคะ
อืม
อ่าตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้ามือนิ่มด้วย ตายเลย
อืม อ๋อ
กลายเป็นคนเซนซิทีฟง่ายเครียดย้ำคิดย้ำทำมือนิ่มนี่มันหวั่นไหวง่ายอยู่แล้ว
อืม
นะคะถ้าเจอมือนิ่ม เข้าไปอีก และก็ไปเจอเส้นละเอียดเข้าไปอีกระวังมะเร็ง
ร่องผิวหนังแบบละเอียดยิบเลยใช่ไหมนี่ยังไง
อ่าเส้นค่ะเส้นเยอะเลยเส้นที่ยิบร่องผิวหนังก็ละเอียดมากร่องผิวหนังละเอียดก็ไประวังตัวมากเส้นยิบยิบคิดมากมือนิ่มเซนซิทีฟง่ายเส้นสมองเครียดง่ายไปเลย
อ๋อเส้นอ่ะเส้นเฉยๆอ๋อ ครับ โอ้
จองไปเลยไมเกรนแล้วตามที่สองมะเร็ง
ต้องให้ต้องต้องเตือนเขาเลยนะถ้าถ้า
ต้องแก้
ถ้าเราเห็น
วางแผนตั้งแต่เดี๋ยวนี้
จริงๆแล้ว
ฉะนั้นทุกคนอ่ะปัญหามีต้องค่อยๆวางทีละเปาะละเปาะ
ครับ
นะคะ
นะ ปัญหามีตลอดอะ
มีตลอดแต่อย่าไปเครียดกับมัน
ยิ่งยิ่งยิ่งธุรกิจนี่คำว่าธุรกิจนี่มันก็มัน business มันก็ต้องมัน
อ่า อ่า
busy อ่ะมันก็ต้องแบบมีปัญหานะฮะ
อ่ามีปัญหาแต่เราอย่านั่นอ่ะเราขอพักก็ก่อนแล้วเดี๋ยวมาแกะทีละเปาะละเปาะเดี๋ยวมันก็จบมันเอง
ยุ่ง อื ม อ๋อต้องใจเย็นๆ
ตั้งใจเย็นๆนะคะ
ใจเย็นๆแต่เขามีเส้นแบบนี้อ่ะเขาเป็นคนที่คิดมากอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าเส้นอย่างนี้ยังไม่ถือว่าคิดมากนะคุณเก่งยังไม่ละเอียดแต่ว่าเป็นคนเครียดง่ายนะคะเป็นคนเครียดง่ายมืออย่างเงี้ยเหมาะกับงานพวกศิลปะ
อ่า อ๋อ อ๋อถ้าถ้ามาแบบนี้พี่พี่จะแนะนำอย่างเงี้ยอ่า
อ่าเหมือนคุณเก่งอย่างเงี้ย ศิลปะหรือบางทีก็ไปเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์
ครับ
อะไรเงี้ยอย่างหลานชายพี่เนี่ยก็สอนมหาลัยก็จบด็อกเตอร์มันก็มือแบบเนี้ย
อื
นะมันก็สอนสถาปัตย์
ม
วันนี้หมดเวลา
ครับ
นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ